เอาก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเออผมเยิบสู่ปิปูเพล็กวังคนนี้คิดว่าเขาเนี่ยจะตายหรือเปล่าท่านผู้ชมเรามาลุ้นกันพร้อมๆกันดีกว่าโอ้โหเขาตายเออผมวันนี้เราก็มากันในมอสอะเดฟตัสแมคแมคโอเคครับท่านผู้ชมเรามาเอ่อเอาโอเคแล้วท่านผู้ชมเรามาแปลกันดีกว่าผมเพราะมันเนี่ยจะอ่านยังไงครับผมเมคานิกัสเมคานิกัส ลับครั้งนี้ก็มาในมอด adept m e c h a n i c adeptus mechanicus นะผมอ่ามอดนี้ก็เป็นมอดที่เกี่ยวกับอัศวนนะผมอ่าที่อยู่ในสมัยเออุค1800นะผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะผมเราสามารถหาดูได้ไง Steam Workshop ได้เลยนะผมมันก็มีปืนอันนี้นะผมแล้วสิ่งมีชีวิต2อันอันใหม่ผมมีทั้งแบบ andes quality นะผมแล้วก็มี a n m e h servo scroll นะผมโอ้ชื่อนี้อ่านยากมากเลยนะผม เอาแล้วครับมันเงียบเงียบใช่ไหมท่านชมเรามาเปิดเพลงเปิดพิธีกรรมวันนี้ดีกว่าท่านชสมนี่ออกไปเลยก็ครับท่านชมวันนี้เราก็จะมารีวิวไอ้มอสนี้กันดีกว่าครับผมสวัสดีท่านชมทุกท่านอีกครั้งกับ people playground กันอีกครั้งนะผมอันแรกเนี่ยก็คือเป็น ad math server score นะผมเขาว่าว่าเพเมื่อกี้ผมพูดเร็วไปหน่อยผมจะพูดว่า,วาเขาบอกว่าผมผมพูดเป็นเขาบอกว่าเนี่ยผมเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็น human score kept alive นะผม ก็คือเป็นกระโหลกของมนุษย์ที่ทําให้มีชีวิตยอยู่ด้วยเครื่องมือนะผมเพื่อเอาไว้ใช้งานกับคนที่ใหญ่ที่สุดต่างจากการตายผมซึ่งมันคืออะไรก็ไม่รู้ผมแต่ดูเหมือนประสิทธิภาพม,มันน่าจะน่ากลัวมากผมถ้าเอาปืนมายิงเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะมันกันกระสุนได้เปล่าท่านผู้ชมสามสองหนึ่งเฮ้ยโอ้กันไม่ได้นะ่าเสเียดายอ่ะเฮ้ยแต่ดูประสิทธิภาพมันน่าจะหนาด้วผมเฮ้ยผมว่ายิงมันจนพังเนี่ย อันนี้ไม่ใช่หมวกนะผมเราไม่สามารถเอามาใส่มนได้โอ้โหหนักเหมือนกันนยโอ้โอ้ยมายก็โอ้ m ม g ก็อ t s very heavy นะผมมันหนักมากเลยนะผมโอ้โหเอาละครับอันต่อไปเนี่ยก็จะเป็น Admes s ก i t a l i ิวนะผมอ่าเขาบอกว่าจากโมเมนต์หนึ่งนะผมสันเนี่ยเข้าใจว่า ความอ่อนแอของผิวหนังผมเนี่ยมันทําให้สันเนี่ยน่าเกลียดมากผมจริงหรือเปล่าท่านสมคิดว่าเขาเนี่ยจะอ่อนแอไหมถ้าเขาอ่อนแอเราก็ต้องใช้ปืนที่มันอ่อนแอผมเช่นปืนพกนะผมบึ้งบึ้งบึ้งนะผมโอ้ผมเผลอยิงหัวไม่ได้จ้งใจเราเสกใหม่มาดีกว่าแล้วผมทางนี้เราจะใช้ปืน s e ออ automatic pistol นะผมเฮ้ยนี่โอ้หเฮ้ยเหมือนเขาใส่อะไรที่มันเป็นเหล็กนะเหมือนมันน่าจะการได้ผมแต่ว่าดูเหมือนว่า สถานการณ์นี้เหมือนเขาจัดการไม่ได้แนละ้วท่านผูน้ชมนี่อืมโอ้ยมันเขายกมือแล้วแบบพอพ่อที่แล้วฉันฉันไม่อยากโดนยิงแล้วก็ผมเป็นคนที่ใจร้ายับผมและสำหรับฝ่ายศัตรูก็มีปืนไอคอนิกเดี๋ยวนี้มันปืนดั้งเดิมของเกมสำหรับเกมนี้ก็มีปืนดั้งเดิมของเกมับผมเดี๋ยวเดียวไม่ใช่ถูกแล้วนบผมอันนี้ไม่ใช่ปืนดั้งเดิมของเกมับผมเป็นปืนที่มาจากมอดของ a d e ตทัฟส์เมกแคนดิอันนี้นะผมอันนี้เนี่ยก็เป็นปืนที่ชื่อว่า a d m a s g ์ส v a n แวนติกไรเฟิลนะผมเขาบอกว่าเป็นปืนมาร์ค4นะผมของเอ่อการแวนติกไรเฟิลนะผมก็บอกว่าเป็นปืนที่มีความแม่นยำที่ใช้ในมือของสการ์ทารีตเรนเจอร์นะผมเขาบอกว่าเป็นปืนที่ ยิงแล้วเนี่ยจะมีพลังงานที่สามารถเผาเป้าหมายได้แล้วก็สามารถทําให้เกิดประจุไฟฟ้าได้นิดนึงรับผมแรงของประจุไฟฟ้าผม electric force นะผมมาลองกันดีกว่าผมว่ามันจะจริงตามที่เขาพูดเปล่าผมสามสองหนึี่โอ้โห This! โอ้โหโคตรแรงนะท่านชมโอ้โหยิงทีคนทะลุไปเลยอ่ะบึ้มเข้าไปโอ้โหท่านผม้ีมปืนนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ย เราเนี่ยก็สามารถให้พวกแอดเมิรัสยิ้ทาวลีนะผมถือปืนตุกนี้ได้ครับผมวิธีการถือปืนปืนอะไรก็ได้ครับผมเสกปืนมาใกล้ๆครับผมเอาปืนมาอยู่ในที่ที่มันสมเหตุสมผลหน่อยครับผมสมมติว่าตรงนี้ครับผมแล้วกดสเปซฟา้าเพื่อหยุดเวลาไว้ครับผมแล้วมาเลือกที่มือครับผมสมมติผมเลือกที่มือแล้วข้างไหนก็ได้นะท่านผู้ชมแล้วก,กดคลิกเข้าไปกดคลิกค้างคนระับท่านผู้ชมแล้วก,กดเอสนะผมอ่าทีนี้เราก็สามารถปล่อยได้ครั้งนี้ก็สามารถถือปืนให้กับตัวละครได้แล้วท่านผู้ชม นี่ถ้าถือปืนแล้วถ้าท่านชมอยากให้มันสวยกว่านี้ท่านชมก็สามารถเอาอีกมือมาช่วยประคองให้มันสมจริงกว่านี้ได้ครับผมบึ้งบึ้งบึ้งนะผมยิงทีจอสั่นเลยอะมาลองกับไอ้เจ้าหุ่นยนต์นี้ดีกว่าโอ้เอาโอ้โหอ่ะาขอโทษปืนนี้กว่าดใช้ไหมผมต้องใช้เวคอนสตรักเตอร์ผมเอาเขาฟื้นชีวิตกับมาผมโอเคฟื้นชีวิตกลับมาแล้วเรียบร้อยเราเอามายิงเออไอ้เจ้าหุ่นยนต์นี้ดีกว่าครับผมเราเสกอันนี้เพื่อเป็นเครื่องรางให้กับเขาดีกว่าครับ มาลองกันซิว่าไอ้ปืนนี่เนี่ยมันจะแรงหรือเปล่าท่านผู้ชมมันจะวันช็อตไอ้เจ้าหุ่นยนต์นี้เปล่าผมสามสองหนึ่งนี่โอ้โหเฮ้มีโอกาสท่านผู้ชมมีโอกาสโอ้โหยิงทีหุ่นยนต์นี่เตียงคาหมุน360ติ้วติวเลยนะผมเอาใหม่ดีกว่าผมสามสองหนึ่งโอ้โหยิงทีแบบโป๊งเลยอะงั้นที่หุ่นยนต์มันหนักยังทนแรงปืนนี้ไม่ได้อ่ะงั้นผมยิงอย่างละสามชุดเลยกันโอ้โห เฮ้ยตัวนี้ก็ถือว่าถืออยู่เหมือนกันเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเอามายิงคนแทนอ่ะถ้าเป็นคน2คนเนี่ยมันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะผมสามสอและ1ครับผมนี่อู้หูดง่ายก็คือถ้าเอามายิงคนเนี่ยก็าตามสภาพที่ผมเอ่อโชว์ให้ดูนะผมโอ้โหท่านชมดูครับโอ้โหคนนี่ถึงกับเละเลยนะท่านผู้ชมเฮ้ยเหมือนที่นยนต์ก็เริ่มบาดเจ็บแล้วนิดนึงนะผมโอ้โหเอาว่าเรา มายิงปืนกันใหม่ดีกว่าท่านผู้ชมด้วย slow motion แบบนี้แหละครับท่านผู้ชมนี่โอ้โหท่านผู้ชมสิครับอะไรปืนอะไรมันจะแรงขนาดนี้เอาศพซากเพื่อนมนุษย์ของเราออกไปกันดีกว่านะครับผมแล้วเราเนี่ยจะเอาเพื่อนหุ่นยนต์เราเนี่ยมาแทนนะครับผมโอ้โหมีกีเกมผมเฟรมเรทเฮ้ยตอนนี้คหุ่นยนต์สลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเราต้อง finish him ผมจะดูซิว่ามันเนี่ยจะเออ่พังหรือเปล่าท่านผู้ชมโอ้โหเฮ้ยดูเหมือนมันก็จะค่อยๆอ่าพังแะท่านผู้ชมเห็นไหมในที่สุดก็พังแล้วโอโ้โหปืนนี้โคตรแรงนะท่านผู้ชมเป็นปืนที่รูปร่างมาจากแบบเหมือนปี1800แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะผมแต่เกาแค่ทํารูปร่างแบบเหมือนปี1800ให้มันสวยๆนะผมแต่นายก็สู้ปืนปัจจุบันยุคป,ปี2021ไม่ได้หรอกโอ้เป็นไงอ่ะนี่คือล็อก17นะท่านผู้ชม เป็น semi automatic pistol เลยผมถ้าเป็นแบบ Glock 18มันจะเป็นเวอร์ชันที่กดลืดแล้วยิงรัวเลยผมสามารถใส่ drum mag ได้ผมคิดว่าปืนพันแปดร้อยของฉันจะโง่งั้นเหรอนี้นี่นู้ชมโอ้โหดูท่าเลยผมนี่โอ้โหท่าก็สวยนานู้ชมเมื่อกี้แบบงางยิงแหะโอ้เมื่อกี้ท่าถ้าเอาเอาทำไมหัวคน you spin my head อ๋อไม่ spin my head ละกลายเป็น spin your body แทนนะผม โซไอ้มอดนี้ก็มีแค่สามันเองวะผมนาเดายมากเลยอะผมมีน้อยไปหน่อยอะผมแต่ผมคิดว่าในนาคตเขาน่าจะเพิ่มมันมาอีกมโอ้โห و, แต่ถ้าเอามายิงกันเองก็แรงอยู่เหมือนกันนันเนี้ยท่านผู้ชมดูสิครับโหเละเลยเฮ้ยเหมือนเขาจะบาดเจ็บเขาเพยายามจะแบบรักษาตัวเองแต่เขาก็ไม่น่าจะรอดนะครับท่านผู้ชมโอ้โหท่านผู้ชมคิดว่าปืนนี้เนี่ยสามารถยิงถึงทุกคนเท่ากี่คนวะถ้าเกิดอ่าถ้าเกิดผมเดาเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณสักห้าคนนะ เฮ้ยโอ้อะไรอ่ะประมาณได้สี่นคนเองเหรอเนี่ยโอ้ก oh, ็ oh, <okay. S 2> ถือว่าแรงใช้ได้เลเนี่ยเอาเข้าไปอีกเลยโอ้ท oh, oh, ่านชมดูครับยิงจนชิ้นส่วนคนแบบขาดครึ่งอ่ะคือท่าชมปืนยิงจนเหลือแค่โครงกระดูกครับท่านชมคิดดูโอ้โหปืนนี้มันเป็นอะไรที่แรงสุดขีดเลยเนี่ย เราต้องเก็บรักษาไอ้ปืนทองนี้ปืนทองนี้คือเทพเจ้าของเราใช่ไหมไม่ใช่เทพเจ้าของเราก็คือไอ้ปืนนี้นี่นี่กืนเทพเจ้าอยู่มที่ผมยังชอบปืนนี้อยู่ท่านผู้ชมดูซิว่า,าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดผมเอาไอ้ปืนเทพเจ้านี้มายิงกับไอ้ตัว Atlas Skitari นะผมสามสองหนึ่งเฮ้ยตึ้มเป๊ะเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหเฮ้ยหมือนตัวเขาจะมีเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้ร่างตึกล่างไม่ออกไปนะผมเฮ้ย จริงเขาเผาท่านผู้ชมผมจะพยายามยิงให้มันบทชี้ล่างนะผมสมบูรณ์ใช้ปืนไฟนะผมเฮ้ยเฮ้ยเขายังทนความร้อนขนาดนั้นได้ไงอ่ะนี่นี่โอ้ลงส,สายทนไม่ได้แล้วอ่ะนี่ดูสิเขาจะทนไฟได้ไหมเฮ้ยอ๋อเหมือนเขาเป็นกึ่งมนุษย์กึ่งหุ่นยนต์นะผมนก็ถือว่าทนไฟได้โอ้นี่ถ้าเป็นความร้อนอ่ะเฮ้ยเรามีปฏิกิริยานี่ถ้าเป็นความเย็นอ่ะฮะ freeze ray นะผม เฮ้ยนี่เย็นเฉียบเย็นเฉียบเย็นเฉียบเฮ้ยโอ้ไม่ตายเน่ะโอ้ตัวใครเป็นน้ําแข็งเลยอะสงสารเท่านี้แต่สําหรับไอโค้งกระดูกไอมอสนี้เนี่ยไอหัวกระโหลกมันเนี่ยก็ถือว่ามีน้ําหนักที่มากพอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูนี่ครับน,นี่น้ำน้ำผมโอ้โหดูน้ําหนักมันเยอะมากท่านผู้ชมอู้ ถ้าไม่ขาดคนแบบเอ็นยี่เลยท่านชม resize ด,ดีกว่าเอาผมอ่านี้ผมทำมันใหญ่ขึ้นประมาณเอ่อห้าสิบเท่าครับผมดูนะท,า 3, 2, โโทา่านชมสามสองหนึ่งเสือโอ้โหท่านชมถึงกับเสืออือหึมวันนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะเนี่ยก็ขอบคุณท่านชมทุกท่านนที่ดูมาถึงจุดนี้ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบอยากให้ทำคลิปอะไรแบบนี้หรือมีมอสอะไรน่าสนใจอยากให้ผมเอามารีวิวในคลิปพวกนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมแล้วก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์และกดซับสไครต์ผมคิดว่าคนไหนจะตายก่อนกันคนระับท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านผู้ชมเดาถึงแล้วก็สามารถกดแชร์คลิปนี้ได้เลยผมมันจะเป็นการช่วยเหลือผมอย่างดีมากเลยผมแล้วก็เป็นกําลังใจในการท,าทําให้ผมทาคลิปต่อเรอะผมแล้วก็ตอนนี้จะมาเชิกันใหม่คลนะิปหน้าเดี๋ยวันนี้ก็สวัสดีครับต้องสังเกตว่าจะตายไหมเฮ้ดูเหมือนว่าเฮ้เหมือนตั้งสองยังไม่ตายอ่ะเฮ้ อ๋อตายด้วยกันเลยอ๋อถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันก็ขอพื้นที่ดูเถึงจุดนี้นะครับผม